สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ วันนี้หมอควีนจะมาทำนายดวงชะตาผู้มีเส้นลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายมือขวา หรือมีทั้งสองข้างเลยนะคะ ซึ่งโดยส่วนมากแล้วจะเด่นชัดทางด้านมือซ้ายมากกว่านะคะ แล้วก็ความหมายโดยรวมของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่ มีเหตุมีผล เป็นคนที่วิเคราะห์สถานการณ์ได้เก่งนะคะ จะตัดสิน ใจนะคะด้วยความรู้สึกของตนก็คือ จะต้องรู้แน่ชัดว่าใช่ควรหรือไม่ควร มักจะเป็นคนที่ช่างสังเกตมีความเป็นอัจฉริยะนะคะ มีเซนส์ ในบางท่านบางคน หรือมีการหยั่งรู้ และมักจะตรึกตรองซ้ำๆท่วนถี่ไปมา การตัดสินใจนะคะโดยส่วนมากเลยของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือจะเป็นคนที่ วิเคราะห์เหตุการณ์ได้ดี แล้วก็จะไม่ เชื่อสิ่งใดง่ายๆนะคะ จะเป็นคนที่มักจะเชื่อมั่นในตัวตนของตนเองก็คือจะเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้หรือเชื่อในสิ่งที่คิดว่าถูกต้อง หรือสมเหตุสมผลเท่านั้นนะคะ การตัดสินใจหลายๆอย่างเนี่ยจะวิเคราะห์อาจจะวิเคราะห์หลายๆวัน หรือว่าอาจจะวิเคราะห์ได้ทันทีทันใดนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะเป็นผู้ที่ชอบเรียนรู้ เป็นผู้ที่ชอบ สวดมนต์ทำสมาธิ ศึกษาด้านศาสตร์ต่างๆ แขนงต่างๆ รวมถึงสามารถเป็นหมอดู เป็นคนที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาผู้อื่น รวมถึงเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตานั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความกว้างขวาง เพราะว่า มักจะให้คำแนะนำช่วยเหลือผู้อื่นได้เป็นอย่างดี รู้ใจเขา รู้ใจเรา รู้นิสัยอ่านใจคนออก เป็นคนที่ตรงไปตรงมามีน้ำใจนะคะ และมักจะเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูง ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคได้เก่ง มักจะเอาตัวรอดได้จากสถานการณ์ต่างๆ และมักจะเจอเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับตนเองอยู่เป็นประจำเลย เขาเรียกว่าบางทีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดก็เกิดขึ้น บางทีเขาเรียกว่า สถานการณ์ที่เรา ไม่ได้ก่อก็อาจจะเกิดขึ้นโดยผู้อื่นนำมาให้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกท่านทุกคนนะ ถึงจะมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามืออยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกัน แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลของทุกท่าน หรืออยู่ที่ท่านมีความเชื่อมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ขอให้ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อนะคะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเมตตานะคะ สงสารทั้งคนและสัตว์เลย เป็นคนที่ไม่ค่อยโอ้อวดตนนะคะ ไม่ทะนงตนเองว่ามีหรือเป็นคนรวยหรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงมักจะเก็บตัว เก็บตัวก็คือไม่โอ้อวดนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะลำบากในช่วงวัยเด็กนะคะ เมื่อโตมาก็จะมีประสบการณ์เรียนรู้แล้วก็สามารถสร้างตัวตนสร้างตนเองให้มีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยได้เช่นกัน นะคะ แล้วก็มักจะเป็นคนที่จะเชื่อในลิขิตตน ก็มักจะลิขิตชะตาชีวิตด้วยตนเองซะเป็นส่วนมากเลย ก็คือมีความเชื่อมั่นว่าตัวท่านเองจะผ่านเหตุการณ์ไปได้ แล้วก็ คนที่คิดร้ายก็จะแพ้ภัยตนนะคะ จะแพ้ภัยตน อาจจะพบเจอคนเอาเปรียบได้ง่ายหรือบ่อยครั้ง เพราะว่า ตัวท่านเองเนี่ยบางครั้งดีเกินไปนะคะ แล้วก็มักจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆ มักจะวิเคราะห์ซ้ำๆอยู่แบบนั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นกลางๆ จะไม่เอาเปรียบผู้อื่น และก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเช่นกัน มักจะมีเซนส์นะคะ มีสัมผัสที่6แม่นยำเป็นบางท่านนะคะ แล้วก็มักจะมีเรื่องราวเหตุการณ์แปลกประหลาด บางท่านก็อาจจะสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้ บางท่านก็เชื่อว่าเป็นคนที่มีองค์นะคะ บางท่านก็เชื่อในเรื่องบุญบาปเวรกรรมที่เห็นและประสบกับตนเองนะคะ แล้วก็มักจะแคล้วคลาดจากเหตุการณ์อุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าขั้นเลือดตกยางออกแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย มักจะเป็นผู้ที่แคล้วคลาดอยู่เสมอนะคะ ศัตรูที่คิดร้ายมักจะแพ้ภัยตน มักจะเห็นและประสบด้วยตนเองเลย รู้เลยว่า คนผู้นั้นเมื่อคิดไม่ดีพูดไม่ดีต่อท่านแล้วเขาประสบพบเจอ กรรมอันใดย้อนกลับนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ คือด่าใครแช่งใครไม่ได้เลย ก็คนคนนั้นถ้าคิดไม่ดีหรือทำตัวไม่ดีปฏิบัติไม่ดีเขาก็จะเจอแบบที่ท่านเขาเรียกว่าอาจจะ คำพูดที่ท่าน อาจจะสาปอาจจะแช่งหรืออาจจะท่านพูดว่า หากท่านไม่ได้ทำขอให้สิ่งนั้นย้อนกลับไปก็จะเกิดขึ้นกับคนที่คิดไม่ดีต่อท่านนั่นเองนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ถ้าหมอควีนพูดติดๆขัดๆนะคะ บางท่านเนี่ยก็จะมักจะเป็นคนที่พูดจาตรงตรงๆ บางทีก็ตรงเกินไปไม่อ้อมค้อมเลยนะคะ บางเพื่อนบางกลุ่มคนบางกลุ่มอาจจะชอบท่าน หรือ อีกคนบางกลุ่มก็อาจจะไม่ชอบในคำพูดท่านเลยก็เป็นได้เช่นกันค่ะ แต่เมื่อเวลาท่าน ใครทำให้ท่านโกรธนะคะ หรือ เวลาที่ท่านนิ่งเย็นเนี่ยท่านก็จะนิ่งจนคนเนี่ย เดาใจท่านไม่ออกเลยแต่ท่านน่ะกลับกลายเป็นว่าท่านเป็นคนที่สามารถเดาใจคนอื่นได้เก่ง รู้เขารู้เรารู้ใจเขาอ่านใจคนออกรู้นิสัยคนนั้นว่าเข้ามาเพราะอะไรต้องการอะไรนะคะรวมถึงคนที่เข้ามารักมาชอบมาจีบท่านรวมถึงคู่ครองของท่านท่านก็มักจะอ่านใจเดาใจออกแล้วก็คาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำนะคะในบางท่านบางคนเช่นกันส่วนในด้านความรัก หลายๆท่านเลยเนี่ยมักจะอ่อนไหวในเรื่องราวความรักได้ง่ายเลยถึงบางครั้งเนี่ยอาจจะระแวงในเรื่องราวความรักหรือ มักจะอาภัพในด้านความรักนะคะไม่ใช่ทุกท่านนะคะบางท่านเท่านั้นนะ ก็คือผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือไม่ว่าจะมือซ้ายมือขวาบางท่านอาจจะพับอาภัพขออภัยค่ะอาภัพในเรื่องราวของความรักมีรักที่ไม่สมหวังนะคะหรือคนรักนอกใจหรือว่าท่านอาจจะระแวงในเรื่องราวความรักเพราะท่านเป็นคนที่เวลารักใครทุ่มเท ซื่อสัตย์จริงใจนะคะเป็นคนที่สร้างรอยยิ้มมอบความสุข ให้กับครอบครัวและผู้อื่นเสมอก็คือเป็นคนที่ทุ่มเทเสียสละนั่นเองบางครั้งให้กับคนอื่นจนหมดตัวเองแทบไม่เหลืออะไรก็เป็นได้เช่นกันหรืออาจจะถูกคดโกงถูกคนใกล้ตัวคนที่ไว้วางใจเนี่ยคดโกงหักหลังก็เป็นได้เช่นกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้น เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือหมอควีนก็ มา ปฏิดประต่อมาเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าความสำคัญของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้มีความเด่นชัดเช่นไรนะคะแต่ส่วนมากเลยจะเด่นชัดในด้านมือซ้ายท่านสามารถยกมือซ้ายขึ้นมาแล้วก็มาเทียบดูตามที่หมอควีนบอก นะคะแต่ท่านอาจจะไม่ได้มีครบทุกองค์ประกอบที่หมอควีนบอกนะคะบางท่านก็จะไปทางด้านมือขวาแต่เส้นมือขวาจะไม่ค่อยชัดแบบมือซ้ายนะคะเพราะว่าซ้ายใช้ใจใช้ความคิดใช้ความรู้สึกนำนะคะแล้วก็หากมองทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือก็จะสามารถใช้ชีวิตดำเนินชีวิต อย่างมีความสุขได้ด้วยการใช้สตินั่นเองนะคะหมอควีนก็ขอขอบพระคุณทุกท่านถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะและพบกันคลิปหน้าค่ะขอให้ทุกท่านร่ำรวยมีความสุขในปี 2565 สวัสดีค่ะ